อีกกิจกรรมหนึ่งที่ทาง อีซูซุ ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เข้าสู่ปีที่สามแล้วนั่นก็คือเรื่องของการเผยแพร่ศิลปะมวยไทยนะครับ นั่นก็คือ Thai Fight นั่นเอง นี่เป็นงาน เลี้ยงแสดงความยินดีให้กับทีมนักมวยไทยที่ไปสร้างชื่อนะครับ บนสังเวียน Thai Fight King of มวยไทยที่ King Power Stadium เมืองเลสเตอร์ซิตี้เมื่อไม่นานมานี้ครับ ทาง อีซูซุ ก็จัดงานเลี้ยงรับรองนะครับ เพื่อที่จะชื่นชมในความสำเร็จแล้วก็ประกาศว่ามวยไทยนั้นเป็นศิลปะขนานเอกระดับโลกนะครับ เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของชาวโลกแล้ว นอกจากนี้ในโอกาสเดียวกันทาง อีซูซุ ก็ยังประกาศสนับสนุนสิงห์มณีแก้วสำลิดเข้าแข่งขันมวย Thai Fight ประจำปี สองพันสิบสอง ซึ่งจะจัดระหว่างช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคมนี้ด้วยครับ